สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคน
เงาบางพูน
มื้อนี้มาลงห้วยเอาเหยาะพรานหนุ่ม เพิ่นมาฟันลงไว้ มากับลุงหนวดครับผม
นี่ครับกินเขากินเขา
มากับทองคำพรานบ้านนอกครับผม กับกระป๋อง พรานหนุ่มอยู่ในน้ำส่วนตัวกับผมลีลาอยู่เทิง นี่เพิ่นเอิ้นเหยาะได้พี่น้อง
อ๋อเนาะ
เอาเหยาะ
อันใหญ่กว่านี้เนาะ
อันนี้ก็ได้เยอะ ฟันใหม่ลงน้ำไว้นะไว้กินปูกินปลาเบิ่งบรรยากาศ ว้าก็เป็นตาเย็นดีเถอะวะ พรานหนุ่มเพิ่นมาเฮ็ดไว้ผู้เดียวเพิ่นเด้
ผู้ใดว่างก็มากินข้าวเวียนนำกัน
ไผว่างไผอยากมาม่วนก็เรียนเชิญเรียนเชิญครับผม สำหรับ FC ที่อยู่ไกลที่สุดเท่าที่เพิ่นติดตามผมแล้วก็คอมเมนต์ดุที่สุด อยู่บ้านปะขาวอำเภอน้ำยืน พ่อใหญ่สมมาเด้อพ่อใหญ่สม ใส่ว่าไปใส่ให้ส่วนแหน่ ส่วนละได้มื้อนี้พ่อใหญ่สมเอ้ย
พิกัดพิกัดเพิ่นว่าซะแล้ว
พิกัดบ้านห้วยสะเหลาอำเภอน้ำขุ่นครับผม มาได้ยินดีต้อนรับครับผม พ่อใหญ่สมเมื่อคืนเราก็คอมเมนต์อยู่ได้เมื่อคืนนี่
บอกวันที่เพิ่นแหน่เราสิมามื้ออื่นซะแล้ว
วันนี้วันที่ 9 มีนาคม 2568
มื้ออื่นเปิดมาเห็นคลิปสิว่าเนี่ยไปกันหน้าสิว่า
<laughs>
บอกวันที่เพิ่นนำแหน่
พ่อใหญ่สมเราคอมเมนต์ดีแต่ได้ส่วนแหน่ไปไสก็ได้เพิ่นว่า อยากไปนำเพิ่นว่า ก็สิบ่พอได้กินอยู่บ่
มีหลายดาบอยู่
วิธีการ ตัวนั้น เป็นวิธีการสูตร เขมรอยู่เทิงลาวอยู่ล่าง ไทยบ่มามื้อนี้ไทยยากนำ รัฐสภาอยู่ เขาสิยิงกันแล้วอยู่น้ำยืนนั่น ทหารมาเต็มอำเภอน้ำยืน ขี่รถกายไปจนไปบ่ได้จนรถติด
มื้อเช้านี่
แม่น13,000บ่แม่น 2-3 หมื่นอยู่บ่มา
มื้อเช้านี่
คำว่านนี่ เพราะว่าเบิ่งมันยืนในสนามนั่นบ่ เห็นตัวสนามอันใหญ่ๆหม่องเวทีหมอลำลงอยู่ศาลหลักเมืองนะ
หน้าที่ว่าการ
เต็มเอเดเลย บาง 30,000 อยู่บ่จักคือ <laughs> มาจะได้จังมาหลายแต่ว่า
เพิ่นมาปกป้องประเทศไทย ทำหน้าที่ของเพิ่น
โอ้ยเฒ่าผบเห็นบ่เฒ่าผบแล้วเว้านั่น อันทหารผบเขมรย่างมาสิมาจับศอกเราแล้วเว้าคุณกับผมเคยเจอกันแล้วเมื่อปี 54แล้วบ่ จะเอาอีกไหมแล้ววะ โอ้ยได้ใจคนเบิดประเทศเลย
เนี่ยเดี๋ยวหอยาอยู่หน้ารถเอาลงมา
เรายิงเอาที่ล่ะปีเขาพระวิหารน่ะม่วนเขาที่ล่ะ
หอยาบานนี่
เดี๋ยวเอามาแล้ว
หอยาบานของหอยาสูบ
ยาสูบแล้ว พี่จะบาครับพี่น้อง มันสีใหม่นะพี่น้อง รุ่นนี้แห้งกว่า รุ่นนี้ย่อมเยาลงมาจักหน่อย นี่ครับเม็ดสี่เหลี่ยม
ยาแก้ปวด
แห้ง
แห้ง ตัวนี้ยาบ้าแท้ว่าเอามาแต่โรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์ หมอสั่งจ่ายตัวนี้หมอสั่งจ่าย เอาจังเบิ่งกันต่อพี่น้อง เดี๋ยวจักหน่อยสิลงไปหื้อก่อนบัดนี้